มาแล้วครับ ขมวดคลิปของเราวันนี้มาสายนิดหนึ่ง ตามเวลาประเทศไทย สิบเจ็ดนาฬิกาจุดสองศูนย์สอง ข้อมูลข่าวสารทางด้านโซเชียล วันนี้ติดตามข้อมูลของแฟนคลับของน้องฐิสานะครับ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ มีข้อมูลข่าวสารอะไรยังไงกันบ้างเออ channel ของเราเป็น channel ขมวดคลิปนะครับ คลิปเด่น คลิปดัง คลิปเด็ดนะครับ ก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่รายการของน้องฐิสานะครับออกมาโปรโมท present นะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับวันที่เจ็ดก็ออกมาหนึ่งรายการนะครับวันนี้นะครับออกมา teaser ออกมาอีกหนึ่งรายการก็คือรายการหนีเที่ยวกันของน้องฐิสานะครับจากช่อง Workpoint ตามเวลาที่ on air ก็คือวันเสาร์นะครับตอนเก้าโมงเช้าโอ้โหก็แสดงความยินดีด้วยนะครับรายการรัวๆแบบนี้อันนี้คือเป็น take ที่สองนะครับ take แรก take คราวที่แล้วก็เป็นการขี่รถบนภูเขานะครับเล่นนกกระจอกเทศเล่นลิงอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ไปกินอาหารนั่งสปาอะไรประมาณนี้นะครับแม่แล้วก็แมตช์นี้นะครับไม่ใช่แมตช์สิแม่ <laughs> เทปนี้เป็นเทปที่สองนะครับที่ ออกนะครับรายการหนีเที่ยวกันเนาะนะครับก็เลยเก็บบรรยากาศโดยรวมโดยทั่วไปมาฝากนะครับสไตล์ของรายการก็เป็นชิลๆสบายๆนะครับกินเที่ยวนะครับกินเที่ยวแบบ พักผ่อนหย่อนใจนะครับแนวธรรมชาติช่วงนี้เป็นแนวธรรมชาตินะนะครับ มีภูเขามีแม่น้ำนะครับตบท้ายด้วยรับประทานอาหารนะครับอ่ะ ก็เอาภาพมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้หายคิดถึงก็แล้วกันครับสำหรับแฟนคลับของน้องฐิสานะครับณตอนนี้ก็รอชมการ on air ในวันเสาร์นี้ก็แล้วกันนะครับเสาร์ที่สิบสี่เวลาเก้านาฬิกานะครับเอามาฝากเล็กๆน้อยๆกันก่อนนะครับแม่ ไปแล้วนะครับ